สวัสดีค่ะพี่น้องมื้อนี้ช่องแม่โจ้พากินพาเที่ยวมื้อนี้มาพามาชมสวนเด้อค่ะ บรรยากาศโดยรอบก็บรรยากาศดีดีเนาะค่ะพี่น้องเนาะเป็นสวน สวนอุตสาหกรรมเนาะค่ะเนาะเขาเจ้าเอาไว้ให้ อ่าผู้คนแถวนี้เนาะค่ะที่เฮ็ดงานเฮ็ดการอยู่แถวนี้เนาะค่ะเนาะเอาไว้มาพักผ่อน ก็มีเครื่องเล่นของเด็กน้อยค่ะ เครื่องเล่นของเด็กน้อยพู้นเนาะ เครื่องเล่นของเด็กน้อยค่ะ ก็มีมาไหว้พระพรหมค่ะ มาชมสวนมาเอาสาดมาปูนอนปูนั่งจั่งซี้เนาะค่ะเนาะ ก็ให้เป็นที่ ผ่อนคลายรีแลกซ์ของ ชุมชนย่านนี้เนาะค่ะเนาะแถวอุตสาหกรรมศรีราชาเนาะค่ะเนาะ ค่ะแม่จะพาเดินไปเบิ่งรอบรอบเนาะค่ะเนาะ เบิ่งสวนเบิ่งหยังเนาะค่ะ นี่ต้นไม้ก็เป็นต้นก้ามปูเด้อค่ะต้นนั้นภาษาบ้านเราก็เอิ้นต้นฉำฉาเนาะค่ะเนาะ ต้นฉำฉาซึ่งใหญ่มากค่ะเป็นร่มเป็นเงาแบบ ใหญ่มากเลยค่ะ ข้างล่างก็จะมีต้นพลูด่างเนาะค่ะเนาะเกิดอยู่นำเพิ่นก็ เป็นเหมือน ต้นไม้ที่พึ่งพาอาศัยกันเนาะค่ะเนาะ ข้างบนพู้นก็จะเป็นพลูด่างเลยค่ะ อยู่ข้างบนนั่นต้นฉำฉาน่ะเนาะ กระรอกก็มีเด้อค่ะพี่น้องแต่ว่าเราบ่เห็นเพิ่นดอกเพิ่นไปไสแล้วแหน่ดอก เพิ่นไวเนาะค่ะเนาะกระรอกเนาะ ค่ะ แม่ก็อยากพาพี่น้องมาเบิ่งเนาะค่ะเนาะบรรยากาศดีดี ค่ะฝั่งพู้นก็จะเป็นที่ไหว้พระพรหมเนาะข้างบนพู้นค่ะ ตรงดอกไม้เหลืองๆค่ะแต่ว่าแม่ก็จะ โฟกัสตรงจุดน้ำตกเนาะค่ะเนาะ น้ำพุนั่นแหละ แต่แม่เรียกผิดขอโทษค่ะ <laughs> เดินไปเลยก็ ฝั่งนี้ก็เป็นต้นไม้ใหญ่เนาะค่ะเนาะ ต้นไม้ใหญ่เป็นอะไรเนาะ ฝั่งโซนนู้นเขียวๆมองไปนะคะเป็นโรงงานมาม่าเนาะ พ่อแม่พี่น้องกินมาม่าอยู่เนาะค่ะเนาะ ไทยเพรซิเดนท์ฟู้ดหรือมาม่าเนาะค่ะมาม่าซองเหลืองๆแหละค่ะรสหมูสับรส ต้มยำเนาะที่เรากินกันบ่อยๆนะคะรสต้มยำกุ้งน่ะเนาะนั่นแหละค่ะ ก็ได้รู้ความเป็นไปเป็นมาเนาะค่ะเนาะเขาเจ้าก็ผลิตอยู่นี่ล่ะค่ะ สวนอุตสาหกรรมศรีราชาเนาะนี่แหละค่ะ นู่นแพนกล้องไปเลยค่ะพี่น้อง นู่นแหละค่ะเราจะไปตรงนู้นกันเราจะโฟกัสตรง น้ำพุกันเลยค่ะพี่น้องค่ะ ไปกันเลย เดินไปตรงน้ำพุกันเลยค่ะ อากาศดีค่ะพี่น้องเย็นสบาย ลมก็เย็น เขาเจ้าก็มีคนดูแลมีหยังเนาะค่ะเนาะมันก็ อันนี้ดีค่ะมันก็ สะอาดดีมีคนสวนคนหยังเนาะค่ะเนาะ เราจะแพนกล้องไปตรงนี้เลยค่ะพี่น้อง นี่แหละค่ะ ที่แม่อยากให้มาดู พาไปตรงนี้ มันย้อนแสง จะอ้อมไปฝั่งนี้ดีกว่า แล้วแม่อ้อมไปฝั่งพู้นเด้อค่ะพี่น้องมันจะ อันนี้แหน่เพราะว่ามัน ย้อนแสงเนาะ จะได้เห็นความสวยงามของน้ำพุค่ะ แล้วก็มองไปก็เจอต้นไม้ใหญ่เลยเนี่ยค่ะสวยเราบ่ย้อนละเมื่อกี้นี่แม่ย่างมามันย้อนแสงเนาะค่ะเนาะ นี่ล่ะค่ะพี่น้อง ความสวยงามของ สวนอุตสาหกรรมศรีราชาเนาะค่ะเนาะ ผู้คน เหน็ดเหนื่อยจากการงานก็ มาผ่อนคลายรีแลกซ์ในสวนล่ะเนาะค่ะเนาะนั่นแหละ Garden to relax นั่นแหละค่ะ นี่ล่ะค่ะเบิ่งลมค่ะพี่น้องเห็นลมบ่ลมวีดวีดเสียงน้ำพุก็ เย็นสบายค่ะเบิ่งแล้วเนาะสดชื่น บรรยากาศดีคิดฮอดบ้านเนาะค่ะเนาะ คิดฮอดบ้านนอกบ้านนาเราพู้นล่ะค่ะขอนแก่น แม่ก็มาทำมาหากินอยู่ศรีราชาเนาะค่ะเนาะหลายปีแล้วล่ะ หลายปีคืนหลัง <laughs> นั่นล่ะค่ะเว้าไปก็โดนหลายปีอยู่ค่ะพี่น้อง <laughs> มาค่ะ ความสวยงามของธรรมชาติ ไม่เคยทำร้ายใครมีแต่ทำให้เราสดชื่นและมีชีวิตชีวามีพลังบวกเนาะค่ะเนาะ พลังบวกในชีวิตที่จะดำเนินต่อไปในวันข้างหน้า ค่ะ พาพี่น้องมาเบิ่งอุ้ยงามแรง ค่ะเนาะเดินรอบๆพาเดิน น้ำพุสวนน้ำพุ ที่สวนอุตสาหกรรมศรีราชาเด้อพี่น้องเด้อ กล่องมาเบิ่งต้นไม้แป๊บหนึ่งเด้อค่ะพี่น้องเดี๋ยวแม่พาเบิ่งต้นไม้ รอบๆนี่ค่ะเขาเจ้าปลูกไม้แหม ต้นอิหยังบ่รู้ค่ะนี่แหม เห็นไหมคะต้นอิหยังบ่รู้ นี่ เขาเจ้าปลูกไม้แหมค่ะเป็นต้นไม้ปลูกไม้เนาะ นี่ค่ะเป็นสวนบรรยากาศดีค่ะพี่น้องกระรอกกระแตก็หลาย แม่จะแพนไปทางนั้นเด้อค่ะ ต้นนั้นเห็นไหมต้นไม้ใหญ่ไหมแม่ก็บ่รู้ชื่อ นี่ล่ะค่ะ ก็มีคนดูแลคนหยังเนาะค่ะเนาะนี่ก็ปลูกใหม่ค่ะทุกต้น ปลูกใหม่ยังบ่เอาออกไม้พะยูงไว้เนาะ ต้นนั้นก็เป็นต้นฉำฉาบ่ค่ะมองไป ต้นใหญ่อยู่ เสียงนกเสียงกาเด้อพี่น้องเด้อ นี่ล่ะค่ะธรรมชาติ ธรรมชาติฮีลใจ สดชื่นพลังบวกของชีวิต นี่เนาะค่ะป่าเขาเจ้าก็ตัด อ๋อลุง ลุงเขาเจ้าคนดูแลสวนเนาะค่ะเนาะ ไปเรา เราก็ไปโฟกัสที่ น้ำพุกันเลยต่อไปที่นี่ เนาะค่ะ เบิ่งแล้วสดชื่นเนาะพี่น้องเนาะ เย็นพู้นค่ะ ลม ต้นปาล์มน้อยลมวีดวีดปลิว ใบไม้ปลิวไสวเลยค่ะ เย็นสบาย พาพี่น้องมาเบิ่งความสวยงามของธรรมชาติในสวน หาเบิ่งยากเดะเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ชีวิตในตลาดคนในเมืองเนาะ หาเบิ่งยากก็ยามมื้อเช้าก็ไปเฮ็ดงานแต่เช้าเลิกมาก็ค่ำแล้วจั่งซี้เนาะค่ะ บ่มีเวลานอกจากว่าวันเสาร์วันอาทิตย์วันหยุดจั่งซี้ค่ะ จึงสิได้มาแวะมาหยังเนาะ อันนี้ก็คือ ชีวิตของคนทำงานเนาะค่ะเนาะ ถ้าเราได้เห็นสิ่งที่เป็นธรรมชาติ เห็นป่า เห็นต้นไม้ เห็นน้ำพุ เห็นนี่ล่ะค่ะ พืชผัก เห็นธรรมชาติฮีลใจ หมายถึงการรีแลกซ์ผ่อนคลายเนาะค่ะเนาะ บางครั้งเราเหน็ดเหนื่อยจากการงานมาล่ะค่ะ ก็คือว่าล่ะเนาะค่ะ วัยทำงานเนาะ เราเห็นสิ่งหมู่นี้ก็เฮ็ดให้เราสบายใจขึ้น ผ่อนคลาย รีแลกซ์ในชีวิตเนาะค่ะเนาะ มีกำลังแรงใจจะสู้ต่อไปเนาะค่ะเนาะ อืม พี่น้อง โอ้ มักบ่คะ แม่ล่ะมักธรรมชาติบ้านบ้านเรานี่ล่ะเนาะ แม่มักมาถ่ายทำแบบนี้ค่ะ อุ้ย สวยงามเนาะพี่น้องเนาะ อุ้ย สวยงาม ค่ะพี่น้อง คลิปนี้ก็สมมาพอควรแล้วเนาะค่ะเนาะ แม่ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนแล้วกันค่ะ เดี๋ยวคลิปหน้าแม่จะหาสิ่งดีดีพาพี่น้องมาเบิ่งมานี่อีกเนาะค่ะเนาะ พาไปกินไปเที่ยวไสก็ฝากพี่น้องเบิ่งแยงกันแหน่เด้อค่ะพี่น้อง ค่ะ ฝากช่องแม่โจ้พากินพาเที่ยว Family ไว้ในดวงใจจักช่องหนึ่งแหน่เด้อค่ะ ช่องใหม่เนาะค่ะเนาะ ขอบคุณค่ะพี่น้องทุกการติดตาม ทุกไลก์ทุกแชร์ ทุกคอมเมนต์ ทุก ซับสไครบ์ ที่มีให้แม่มาตลอดเนาะค่ะเนาะ ขอให้พี่น้องมีแต่ความสุขความเจริญเด้อค่ะ ค้าขายทำมาเฮงๆรวยๆมั่นๆซุคนเด้อค่ะ เดินทางไปตลอดมาตลอดปลอดภัยเด้อค่ะ โชคดีมั่นๆซุคนเด้อพี่น้องค่ะ ขอบคุณหลายๆเด้อจ้า ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย